سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยกเกียรติเราประชาชาติอิสลาม และพระองค์ให้เราเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ากุนตุมคอยรออุมมะห์ พวกเจ้าทั้งหลายคือประชาชาติที่ดีที่สุดอุคริยัตลินนาส ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งมา ตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัร ที่เราเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดก็คือเราได้มีการใช้กันทำความดีแล้วเราได้มีการห้ามปรามกันในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีพี่น้องทั้งหลาย และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เราเป็นผู้ที่ปฏิบัติตาม ในแนวทางของมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดจากบรรดามวลมนุษย์ทั้งหลายคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วให้ชะรีอะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นชะรีอะห์เป็นบทบัญญัติสุดท้ายที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทานลงมาแล้วให้เราได้นำมาสู่การปฏิบัติพี่น้องทั้งหลายไม่ว่าชะรีอะห์ใดก็ตาม ที่ได้มาก่อนหน้านี้ จะต้อง หยุดแล้วก็จะต้องสิ้นสุดด้วยกับการมาของชะรีอะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของบทบัญญัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกถึงอัลกุรอานว่าวะมุฮัยมินันอะลัยเป็นคัมภีร์ที่มาสยบคัมภีร์ต่างๆก่อนหน้านี้เป็นคัมภีร์ที่เอามาใช้เป็นคัมภีร์เดียวในยุคอาคิเราะห์ซะมาน นบีต่างๆถูกส่งมาให้กับบรรดาประชาชาติของเขาเฉพาะแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกส่งมาเพื่อทำการเผยแพร่ศาสนาให้กับมนุษย์ทั้งหมดเลย แล้วอิสลามก็แผ่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกพี่น้องทั้งหลาย ในเมื่อเราคือประชาชาติที่ดีที่สุด ในเมื่อวันนี้เราคือประชาชาติคืออุมมะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราเอาไว้ในตอนนี้ท่านนบีได้เริ่มทำการดะวะห์เริ่มทำการเผยแพร่ศาสนาท่านนบีได้บอกว่าบะดะอัลอิสลามุกอรีบัน อิสลามนั้นได้เริ่มต้นมาด้วยกับการเป็นคนแปลกหน้ากอรีบัน เริ่มต้นมาด้วยกับความแปลกๆการแปลกหน้าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผู้คนมนุษย์อยู่ในยุคญาฮิลียะห์ยุคบรมโง่คนไม่รู้จักความดีไม่รู้จักว่าอะไรคือสิ่งที่ดีไม่รู้จักว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ส่งอิสลามมาเริ่มต้นด้วยกับการที่ คนยังไม่รู้จักว่าอะไรคืออิสลาม หัวใจของผู้คนยังปฏิเสธคำว่าอิสลามปฏิเสธสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาเพราะท่านนบีได้บอกว่าบะดะอัลอิสลามุกอรีบันอิสลามได้มาด้วยกับความแปลกหน้า วะซะยะอูดุกอรีบันกะมาบะดะ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกต่อมาว่าแล้วอิสลามจะกลับมาแบบเป็นความแปลกหน้าเหมือนดังที่ในตอนเริ่มต้น หมายความว่าไงครับพี่น้องหมายความว่าตอนแรกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการดะวะห์อิสลามแล้วก็อิสลามเริ่มต้นมาด้วยการเป็นคนแปลกหน้ามีความแปลก ใครได้ยินอิสลามจะไม่ค่อยตอบรับจะไม่ค่อยเห็นด้วยจนกระทั่งว่าอิสลามเนี่ยมีความรุ่งเรืองในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็รุ่งเรืองขึ้นไปในยุคของบรรดาซอฮาบะห์ในยุคของบรรดาคุลาฟะห์บรรดาตาบีอีนจนกระทั่งอิสลามเนี่ยแผ่กระจายออกไปทั่วทิศตะวันออกทิศตะวันตก แล้วท่านนบีได้บอกต่อมาว่าวะซะยะอูดุกอรีบันกะมาบะดะ แล้วอิสลามจะกลับมาเป็นสิ่งที่แปลกหน้า เหมือนกับในตอนเริ่มต้นพี่น้องทั้งหลายวันนี้เราจะเห็นความแปลกหน้าของอิสลามเราจะเห็นการปฏิเสธที่ผู้คนปฏิเสธในหลักการของอิสลามเราจะเห็นว่าคนที่ยืนหยัดในหลักการอิสลามเป็นคนที่แปลกหน้าเราจะเห็นว่าคนที่ทำในสิ่งที่ยึดมั่นในหลักการอิสลามเนี่ยจะเป็นคนที่แปลกหน้าเพราะอะไรนะพี่น้องเพราะว่าหัวใจของผู้คนที่ได้มีการอยู่กันอย่าง มีการปะปนกัน กับศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เคยเตือนเราเอาไว้กับศาสนาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยเตือนเราเอาไว้ท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่าในหะดีษที่รายงานโดยตอบรอนีโดยสายรายงานที่ถูกต้อง ท่านนบีได้บอกว่าลายะตียันนะอะลันนาซิซะมาน ท่านนบีได้บอกว่าเดี๋ยวจะมียุคหนึ่งมาถึงตะกูนูฟีฮิลกุลูบกุลูบุลอาอาจิม ท่านนบีได้บอกว่าจะมียุคหนึ่งมาถึงในยุคนั้นเนี่ยบรรดาหัวใจของผู้คนคือบรรดาหัวใจของมุสลิมเนี่ยจะเป็นหัวใจของบรรดาพวกอาอาจิม อาอาจิมในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในความหมายของคำว่าอาจัมคือคนที่ไม่ใช่ชาวอาหรับแต่ในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายความว่าอะดาอุดีนิลลาห์มินัลยะฮูดวันนศารอวะฆอยริฮิม แต่ในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายความว่าหัวใจของบรรดาผู้มีศรัทธาในตอนยุคหลังเนี่ย จะมาในยุคหนึ่งที่หัวใจของเขาเนี่ยจะเหมือนกับพวกอาอาจิมก็คือจะเหมือนกับพวกยิว แล้วก็พวกคริสเตียนแล้วก็จะเหมือนกับพวกศาสนาอื่นที่เป็นพวกที่ปฏิเสธศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้ในหะดีษที่มีบันทึกไว้ในซอฮีฮัยน์ในซอฮีฮ์บุคอรีและซอฮีฮ์มุสลิมที่รายงานโดยอบูซะอีดอัลคุดรีว่าลาตัตบะอุนนะซะนะนะมันกานะกับละกุมพวกเจ้าทั้งหลายจะเดินตามเส้นทางจะเดินตามแนวทางของกลุ่มชนที่มาก่อนหน้าพวกเจ้าชิบรอนชิบรอ วะซิรออันบิซิรอ ด้วยกับทีละคืบทีละคืบด้วยการที่มีการเดินตามกันตามกันเป็นคืบเป็นคืบวะซิรออันบิซิรอตามกันเป็นศอกเป็นศอกหมายความมีการตามอย่างใกล้ชิดฮัตตาลาดะคารู ยุฮรดับบินละดะคัลตุมู แม้กระทั่งว่าพวกยิวพวกยะฮูดพวกนอซอรอได้เดินเข้ารูแย้พี่น้องฮะรูแย้ในการเข้าในก็เข้ายากแล้วเป็นรูที่เล็กท่านนบีได้บอกถึงขนาดว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะเข้ารูแย้ มุสลิมก็จะเข้าไปในรูแย้กับพวกยะฮูดและก็นอซอรอด้วย ในตอนต้นหะดีษท่านนบีไม่ได้บอกว่าเป็นกลุ่มชนไหนบรรดาซอฮาบะห์ถามท่านนบีในบางริวายะห์ บรรดาซอฮาบะห์ถามท่านนบีว่า อันยะฮูดวันนอซอรอถามท่านนบีว่าคนกลุ่มนี้คือพวกยิวและคริสเตียนใช่ไหมที่เราจะเดินตามมันแบบที่เป็นคืบเป็นคืบเป็นศอกเป็นศอกแม้กระทั่งมันเข้ารูแย้เราก็จะเข้าตามมันด้วยท่านนบีได้บอกว่าฟะมัน แล้วจะมีใครอีกล่ะ หมายความว่าถ้าไม่ใช่พวกยิวและพวกคริสเตียนจะมีใครอีกล่ะพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ให้กับเราในสองบทนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่า พอเวลาในยุคหลังเราจะกลับมาเป็นคนที่แปลกหน้าอีกเหมือนเดิม อิสลามจากการที่เราเป็นคนแปลกหน้าในยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ท่านนบีได้เผยแพร่ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรต่างๆท่ามกลางการขยายอาณาจักรของพวกนอซอรอท่ามกลางการขยายอาณาจักรของพวกบูชาไฟและการมีอำนาจของพวกยะฮูดที่อยู่ภายใต้อำนาจของพวกบูชาไฟ แล้วเราก็เริ่มมาได้การเป็นคนแปลกหน้า วันนี้อิสลามเราย้อนกลับมาเป็นคนแปลกหน้าอีกเหมือนเดิม โดยที่เราจะต้องมีการยืนหยัดอยู่บนหลักการอิสลามท่ามกลางการต่อสู้กับพวกยะฮูดและก็นอซอรอท่ามกลางการต่อสู้กับวัฒนธรรมของพวกยิวและก็คริสเตียนพี่น้องทั้งหลาย จะมียุคหนึ่งที่มาถึงที่มนุษย์ผู้คนต่างมีการเปิดกันอย่างมากมาย แล้ววันนี้ยุคนั้นได้มาถึง ก็คืออะไรฮะ คือวันที่เราพบกับฟิตันเราพบกับความวุ่นวายอย่างมากมายจนกระทั่งมันสามารถเข้ามาในบ้านเราได้ มันสามารถเข้ามาในช่องทางของ ช่องทีวีดาวเทียม มันสามารถเข้ามาหาเราในช่องทางของ อินเทอร์เน็ต ที่เราสามารถที่จะเอาอะไรจากพวกยิวมาก็ได้ แล้วไม่ใช่เราอย่างเดียวบรรดาลูกหลานของเราเนี่ยจะได้รับวัฒนธรรมของพวกยะฮูดและก็นะซอรอ จะได้รับวัฒนธรรมของพวกยิวที่มันจะแฝงมาในการ์ตูนก็ตามมันจะแฝงเข้ามาในละครก็ตามมันจะแฝงเข้ามาในหนังก็ตามที่ลูกหลานเราที่เราไม่ได้เอาใจใส่ในการบ่มเพาะเขาให้อยู่ในร่องรอยของศาสนาแล้วเขาก็ได้รับผลพวกนั้นไปพอเวลาที่เขาได้เห็นการเปรียบเทียบระหว่างศาสนาระหว่างอะห์ลุลกิตาบระหว่างยิวและกับอิสลามความรู้สึกในความแปลกหน้าของลูกหลานของเราจะไม่ค่อยมี ความรู้สึกเขาก็คือว่าเราสามารถที่จะเหมือนเขาได้เราสามารถที่จะทำได้แต่ท่านนบีได้เตือนเราเอาไว้แล้วว่าเราจะต้องกลับมาสู่การแปลกหน้าอีกแล้วท่านนบีกล่าวในหะดีษบทหนึ่งว่ามันตะชับบะฮะบิกอมิน ฟะฮุวะมินฮุม ใครก็ตามที่ได้ทำตัวเหมือนกับ ทำการลอกเลียนแบบกลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่ง เขาจะเป็นกลุ่มชนกลุ่มชนนั้นหมายความว่าเขาจะเป็นหนึ่งในกลุ่มชนนั้นพี่น้องทั้งหลาย นี่คือหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้บวกกับอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราว่าวะฮชุรุลลซีนะซอละมูวะอัซวาจะฮุม อัลลอฮฺได้กล่าวในอายะนี้ถึงการลงโทษชาวนรกว่าอุฮชุรุลลซีนะซอละมูพวกเจ้าทั้งหลายบอกกับบรรดามาลาอิกะฮ์จงเอาบรรดาผู้ที่อธรรมผู้ที่ซอเลมผู้ปฏิเสธเอามารวมกัน และอัซวาจะฮุมและบรรดาคนที่เดินตามเส้นทางพวกเขา บรรดาอุลามะนักมุฟัสซิรีนนักตัฟซีรได้บอกว่า อัมซาลุฮุมยุฮชรูนะมะมันกานยะอมัลุมิสลอามัลิฮิ คนที่เดินตามเส้นทางเขาเขาจะถูกให้ฟื้นคืนชีพมาพร้อมกับคนที่เขาไปทำอามัลลอกเลียนแบบกลุ่มชนนั้น วันนี้คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนเราเอาไว้และอัลลอฮฺตาลาจะให้คนที่ลอกเลียนแบบพวกกุฟฟาร์ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมของคนต่างศาสนาให้เขาได้ไปฟื้นคืนชีพอยู่รวมกับคนกลุ่มนั้นอัลลอฮฺตาลาได้กล่าวไว้อีกในอายะหนึ่งว่าวะอิดันนูฟูซุซูวิจัต อุลามะได้อธิบายในตัฟซีรนี้ว่ายุฮชรูนวะยดุมมูนอิลามันกานูยะอมัลุมิสลอามัลิฮิม อัลลอฮ์ได้บอกว่าวะอิดันนูฟูซุซูวิจัตและเมื่อบรรดาชีวิตต่างๆได้มีการอะไรฮะมีการถูกนำมารวมคือถูกนำมาฟื้นคืนชีพและเอาไปรวมกับคนที่เราปฏิบัติอามัลเหมือนกับอามัลของเขาพี่น้องทั้งหลาย ท่านนบีได้กลับมาให้มีความแปลกหน้าในสมัยซอฮาบะห์ แล้วในวันที่ท่านนบีได้กลับมาให้บรรดาซอฮาบะห์อยู่ในความแปลกหน้าเนี่ย บรรดาซอฮาบะห์อยู่ท่ามกลาง ความเป็นอยู่ของพวกมุชริกีน ของพวกกุฟฟาร์กุเรชที่เขาได้มีวันอีดกันอย่างมากมาย เขาเคยมีความเคยชินกับการออกอีดร่วมกับบรรดาพวกมุชริกีนร่วมกับบรรดาชาวกุเรชร่วมกับพวกกุฟฟาร์แล้วพอเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเผยแพร่ศาสนาท่านนบีก็บอกเขาว่านี่มันคืออีดของเขา วะลานาอะยาดุนาแล้วพวกเราก็มีอีดของเรา ตั้งแต่วันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกบรรดาซอฮาบะห์เตือนบรรดาซอฮาบะห์ถึงอีดที่เราไม่ควรที่จะไปร่วมบรรดาซอฮาบะห์ต่างก็รอวันอีดของเราแล้วท่านนบีก็ได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์อีดของเราคืออีดฟิตร แล้วก็อีดอัฎฮาพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องทำตัวให้แปลกหน้า ในอาคิรซะมาน ในยุคที่มันได้มาถึงแล้วที่ท่านนบีได้บอกว่าวะซยอูดุกอรีบันแล้วอิสลามจะกลับมาในความแปลกหน้าวันนี้เราจะเป็นคนแปลกหน้าหรือว่าเราจะเป็นคนที่รวมกับศาสนาอื่นในการปฏิบัติกันไปซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยถูกขอให้รวมในสมัยที่ท่านนบีได้ทำการดะวะห์อยู่พวกกุฟฟาร์มีความพยายามในการดะวะห์ในการที่จะให้ท่านนบีเลิกทำการเผยแพร่ศาสนา ด้วยกับการเจรจา ด้วยกับการประนีประนอมด้วยกับการขอร้องด้วยกับการส่งผู้หลักผู้ใหญ่ไปคุยด้วยจนกระทั่งไม่มีความสามารถในการให้ท่านนบีหยุดได้ จึงทำการต่อรองกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามุฮัมมัดเจ้ามาอิบาดะห์พระเจ้าของเราปีหนึ่งแล้วเราไปอิบาดะห์พระเจ้าของเจ้าปีหนึ่งเอาไหมเรามาสลับกันหรือว่าในจำนวนอื่นเจ้ามาอิบาดะห์พระเจ้าของเราบ้างเราไปอิบาดะห์พระเจ้าของเราบ้างเราจะได้มีการสลับกันไปในการอิบาดะห์ พอเวลาพวกกุฟฟาร์มานำเสนอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบนี้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาประทานอายะห์กุรอานลงมาซูเราะห์อัลกาฟิรูนที่พวกเราทั้งหลายได้ท่องกันได้ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้จบด้วยว่าละกุมดีนุกุมวะลียดีน สำหรับพวกเจ้าคือศาสนาของพวกเจ้าแล้วสำหรับฉันก็คือศาสนาของฉันหมายความว่าไม่มีการรวมศาสนากันในไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกลับมาเป็นคนแปลกหน้าที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าวะซยอูดุกอรีบันกะมาบะดะอิสลามจะกลับมาแปลกหน้าเหมือนกับที่ ได้เริ่มต้นเราจะเป็นคนแปลกหน้าหรือว่าเราจะเป็นคนที่รวมกลุ่มกับพวกเขาได้ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกจบท้ายหะดีษบทนี้ว่าฟะตูบาลิลกุรบาเพราะฉะนั้นขอแจ้งข่าวดีสำหรับคนที่ ยอมเป็นคนแปลกหน้า เพราะนั้นพี่น้องทั้งหลาย การยืนหยัดในหลักการอิสลาม การยืนหยัดยึดมั่นในสิ่งที่อิสลามได้นำมาคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมสวงสวรรค์ไว้ให้กับคนกลุ่มนี้ ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮ์แท้จริงบรรดาผู้ที่บอกว่าผู้อภิบาลของฉันคืออัลลอฮ์ซุมมัสตะกอมูต่อมาเขาได้มีการยืนหยัดการที่เราบอกว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เราเป็นมุสลิมเราเป็นผู้มีศรัทธาไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งที่มันต้องการหลังจากที่เรากล่าวไปแล้วก็คือซุมมัสตะกอมูต่อมาเราได้มีการยืนหยัด เพราะฉะนั้นความแปลกหน้าของเราการยืนหยัดของเราในหลักการศาสนาต้องการความเพียรพยายามต้องการอีหม่านที่มั่นคงโดยเฉพาะในยุคที่เรากำลังรับวัฒนธรรมของศาสนาอื่นมาในยุคที่เรากำลังอยู่กับโซเชียลที่ศาสนาอื่นเขามีอำนาจ ในการที่จะแพร่ข่าวอะไรออกมาให้กับเราแพร่วัฒนธรรมที่มันผิดเพี้ยนมาให้กับเราแพร่วันอีดที่มันไม่ใช่อีดของเราจนทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกในการอยากจะร่วมกับอีดของเขาย้อนกลับมาเป็นคนแปลกหน้าเพื่อหวังตูบาเพื่อหวังตูบาลิลกุรบาเพื่อหวังว่าเราจะเป็นคนที่ท่านนบีได้บอกว่าขอแสดงความยินดีกับคนที่เป็นคนแปลกหน้าขอให้เราท่านทั้งหลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับผลตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับการที่เรายอมเป็นคนที่แปลกหน้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لكم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.